สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาที่หมวดดราม่ากันก่อนนะคะ หมวดละครค่ะ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะมีผลงานของคุณเหลินเจียหรุนของพวกเรา กับคุณเผิงเสี่ยวหรันสาวสวยของพวกเราออกมาให้ดูกันนะคะ เหนือหอเฟิงหวงนั่นเองค่ะ ท่านใดที่รู้ชื่อภาษาไทยอย่างเป็นทางการเนาะของทางแพลตฟอร์ม Youku ก็สามารถที่จะมาบอกแอดวานได้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะ ช่วยๆกัน <laughs> อยู่ด้วยกันดูซีรีส์ด้วยกันแล้วก็ช่วยๆกันนะคะเอาละค่ะสำหรับในเรื่องนี้นั้นนะคะสำหรับดาราที่จะต้องจับตามองนะคะเพื่อนๆนั่นก็คือนางรองค่ะ เพราะว่าคุณเหลินเจียหลุนเองแล้วก็คุณเผิงเซียวหรันพวกเขานั้นดังกันอยู่แล้วนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งซึ่งทางนายทุนพร้อมมากที่จะปั้นคนนี้ขึ้นมาคือน้องเฉินอี้หานนั่นเองนะคะ ก็มาในเรื่องนี้ก็สวยสะพรั่งค่ะ เรียกได้ว่าพร้อมแล้วที่จะมาเป็นดาราดาวรุ่งนะคะ ตามข่าวก็คือมีการเขียนบทเนาะเพิ่ม airtime ขึ้นมา เยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยเรารอดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สำหรับนะคะเรื่องนี้เนี่ยจะมา on air ไม่ว่าจะเป็นทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งด้วย ซึ่งเมืองไทยคงได้ดูทางสตรีมมิ่งนะคะ ส่วนในเมืองจีนเขามีหลายทางเลือกค่ะ นั่นก็คือทางสถานีโทรทัศน์นะคะเจียงซู Satellite ที วี นะคะ ก็ on air ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับเหนือหอเฟิงหวงนะคะ ก็มีนวนิยายต้นฉบับแล้วก็เน้นอีกที ในนิยายนั้นพระเอกไม่ตายนะคะ ถึงแม้ว่าจะอ่อมไอทั้งเรื่องแต่ก็ไม่ตาย ส่วนในเวอร์ชันละครแหม เจอหน้าเหลินเจียหลุนของพวกเราแล้วก็ไม่กล้าเลย <laughs> ไม่กล้าที่จะรับประกันอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราก็ดูไปแล้วกันเพราะว่าเนื้อเรื่องสนุกมากค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็ถือได้ว่ามีองค์ประกอบของความความรักความโรแมนติก แล้วก็แน่นอนการเมืองมาแน่นๆเลยนะคะ เป็นการปะทะฝีมือแล้วก็เล่ห์เหลี่ยมกันนะคะ ระหว่างแคว้นระหว่างรัฐ มีทั้งความรักแล้วก็ความเกลียดชังที่พัวพันกันระหว่างพระเอกแล้วก็นางเอกค่ะ องค์ประกอบนะคะที่น่าประหลาดใจที่สุดคงหนีไม่พ้น นักแสดงสาวนะคะที่จะมารับบทเป็นนางเอกคนที่สองหรือว่านางรองค่ะ นั่นก็คือตัวละครตู้ถิงซินนะคะ โดยได้คุณเฉินอี้หานนั้นมาแสดง ตัวอย่างของภาพโปสเตอร์นั้นออกมาแล้วนะคะ ก็เห็นได้ว่ามีความงามสะพรั่งกันเลยทีเดียวค่ะ ฝีมือการแสดงของเธอนั้นนะคะ เดี๋ยวเรารอ on air ก่อน ถึงจะพูดได้นะคะ แต่ก็คิดว่าคงจะฝึกมาอย่างดีนั่นเอง ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมาเป็นแบบช่องว่างเนาะเวลาที่เข้าฉากกับคุณเหลินเจียหลุนนะคะ นักแสดงนำของเรื่องนะคะ อย่างเหลินเจียหลุนแล้วก็เผิงเซียวหรันนั้นก็ล้วนเป็นนะคะ นักแสดงที่สามารถการันตีได้ในเรื่องของคุณภาพ ในแนวของละครย้อนยุคอยู่แล้วนะคะ เหลินเจียหลุนมารับบทเป็นจักรพรรดิเสี่ยวหวนค่ะ ผู้ปลอมตัวเป็นไปฉือฝานนะคะ ไปท่องโลกก่อน เปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นวีรบุรุษ แล้วก็ระหว่างการใช้ชื่อปลอมว่าไปฉือฝานนะคะ เขาก็ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่แบบไม่เปิดเผยตัว แต่ว่าเวลาที่อยู่ในราชสำนักเขาก็แสดง เดชานุภาพนะคะความฉลาดแล้วก็ความเด็ดขาดเช่นเดียวกัน บทบาทของเหรินเจียหรุนจะเป็นผู้ที่มีบุคลิกที่ซับซ้อน แต่ก็เป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งนะคะน่าประทับใจมากค่ะแล้วก็ทางคุณเผิงเซียวหรานนะคะมาฉีกบทบาทคลาสสิกของเธอนะคะซึ่ง ในเรื่องตงกงพวกเราเคยเห็นเธอมาแล้วเนาะเรื่องนี้มันจะมีความคล้ายๆนิดๆก็คือนางเอกของเรานั้นก็ยังคงมีความสง่างามนะคะของการเป็นบุตรีของเฉิงเสียงหรือว่าท่านขุนนางแบบอัครมหาเสนาบดีแล้วนางเอกของเราเป็นนางเอกผู้กล้าหาญนะคะชื่อว่าหลิงซังซาง ได้อย่างลงตัวมากในเรื่องนี้ค่ะเรื่องราวความรักของทั้งคู่นั้นแน่นอนนางเอกต้องเจอพระเอกตอนที่พระเอกไม่ได้ใช้ชื่อว่าเป็นจักรพรรดิไม่ใช่เสี่ยวหวนเจอตอนเป็นไปฉือฝานนั่นเองนะคะจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มต้นด้วยแรงดึงดูดใจซึ่งกันและกันแต่ต่อมาก็ไปพัวพันกับความรักแบบสามเศร้านะคะอันน่าเศร้าเนื่องจากสถานะทางสังคมที่แตกต่างกันค่ะเรื่องราวของความรักนะคะความโรแมนติกก็ตึงเครียดอย่างมหาศาลเช่นเดียวกันสำหรับคู่นี้แต่ว่าก็คิดว่าเอาอยู่แน่นอนนะคะส่วนทางด้านนางรองบ้างนะคะเฉินอี้หานในบทบาทของแม่นางตู้ถิงซินนั่นน่ะในฐานะที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเป็นแบบผู้หญิงเก่งเอ่อเป็นผู้หญิงที่เก่งของราชวงศ์ฉีใต้ค่ะตัวละครตัวนี้ผสมผสานทั้งความงามความแข็งแกร่งแล้วก็แน่นอนนะคะด้วยความที่เป็นผู้หญิงแต่แข็งแกร่งก็ต้องจบด้วยโศกนาฏกรรมแล้วก็มีความเจ้าเล่ห์ด้วยก็ทุกคนมีหน้าที่ไงยิ่งเกิดมาสูงศักดิ์ก็ยิ่งต้องทำเพื่อวงตระกูลนะคะภายนอกนั้นนะคะตัวละครตู้ถิงซินนั้นจะดูอ่อนโยนและเฉลียวฉลาดค่ะกิริยามารยาทไร้ที่ตินะคะแล้วก็เครื่องแต่งกายในเรื่องนี้ก็เห็นแล้วว่าสง่างามมากๆเลยค่ะทรงผมมีความประณีตนะคะก็คือต้องแต่งให้ให้ดีอ่ะก็เป็นเป็นถึงราชวงศ์นะเพื่อนๆก็ต้องอย่างนี้แหละนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าก็จะมีมุมที่แท้จริงของตัวเองจะเป็นคนนิสัยเย็นชานั่นคือนิสัยที่แท้จริงค่ะตัวละครตัวนี้นะคะเป็นตัวละครที่อย่างรากลึกความหลงไหลแบบหมกมุ่นเลยนะคะรักแบบเออรักแบบหมกมุ่นแล้วก็พร้อมที่จะวางแผนร้ายต่อผู้อื่นที่ขวางทางของนางขวางทางความเชื่อของตนเองค่ะก็สลับไปมาระหว่างนะคะความอ่อนโยนต่อหน้าเนาะยิ่งเฉพาะตอนอยู่ต่อหน้าพระเอกนี่อ่อนโยนอ่อนโยนนะคะจากนั้นเนี่ยโอ้โหค่ะถ้าหลับตาปุ๊บหรือว่าหันไปที่อื่นพระเอกหันหน้าไปปุ๊บความโหดเหี้ยมจะประกายออกมาที่แววตาของนางนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้แล้วก็ถือได้ว่าน้องเขาจะได้รับโอกาสในการที่จะแสดงฝีมืออย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดได้ดูตัวอย่างแล้วนะคะแล้วก็ได้เห็นในช่วงของที่เปิดตัวนะคะของเฉินอี้หานก็จะเห็นว่าโอ้โห เรื่องก็จะมีความยังไงดีมีความตึงเครียดแต่ว่าอย่างไรก็ตามโดยรวมแล้วนะคะโดยรวมแล้วก็ถือได้ว่าตึงเครียดทุกตัวละคร ณจุดนี้ก็จะทำให้คิดว่าน่าจะดึงดูดนะเพื่อนๆอืมนอกจากการแสดงที่น่าหลงใหลแล้วนะคะ เรื่องนี้มีเงินมีทองค่ะ เครื่องแต่งกาย อุปกรณ์ประกอบฉากนะคะ คุณภาพโดยรวม ตอนที่ได้เห็นตัวอย่างตัดต่อออกมาก็คิดว่าน่าจะคาดหวังได้ เหลือบทละครอย่างเดียวเพื่อนๆ เดี๋ยวเรารอดูพร้อมๆกันนะคะ ช่วงของ สี่หรือถึง หก ตอนแรก ในช่วงของวันที่ สิบสี่ ที่ on air วันแรก เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นนะคะแล้วก็การต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจอันซับซ้อนนะคะ รายละเอียดเหล่านี้เขาก็ในใบประกาศที่โฆษณาเขาบอกว่ามาแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็จิตวิญญาณอันกล้าหาญของโลกศิลปะการต่อสู้ก็มี นางเอกของเราเป็นผู้มีวรยุทธ์นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เรื่องราวของความรักส่วนตัวปะทะกับความความชอบเอ่อความชอบธรรมของประเทศชาติเนาะ มันก็มาสูสีกันตลอดทั้งเรื่องเลยนะคะ ต้องเลือกอ่ะ เออ พระเอกกับนางเอกแล้วก็ตัวละครในเรื่องที่เป็นตัวละครสำคัญน่ะ เขาต้องเลือกอยู่ทุกตลอดเวลา แทบจะตลอดเวลา มีความกดดันในตัวเองนะคะ สำหรับเวลา on air นะคะ ในประเทศจีนของวันแรกนั้นนะคะ จะเริ่มที่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นช่วงเวลา prime time เลยเนาะ ของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ก็รอรับชมผลงานเรื่องใหม่นะคะ ของคุณเหลินเจียหลุนแล้วก็เผิงเซียวหรัน รวมทั้งดาวรุ่งนะคะ พุ่งแรงท่านนี้ด้วยค่ะ และแน่นอนว่าเฉินอี้หานมาแน่ๆเรื่องนี้นะคะ ก็คิดว่าน้องเขาก็สวยกว่าเรื่องที่แล้วที่เคยเล่นด้วยล่ะ แล้วก็ฐานแฟนคลับเองนะคะ ก็มีมายาวนานแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ตั้งแต่ที่น้องเขาเดบิวต์เข้ามา เดี๋ยวก็เราก็มาดูแล้วกันว่าน้องเขาจะเป็นอย่างที่สื่อจีนนะคะ สื่อบันเทิงจีนเขาคาดหวังเอาไว้หรือเปล่าว่างานนี้นะ เฉินอี้หานนั้นจะแบบได้กลายมาเป็นดาวรุ่งหญิงที่แท้จริงนะคะ เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ หวานฝากติดตามช่อง BeJoyful เอาไว้ด้วยนะเพื่อนๆเอาไว้ฟังข่าวนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าแอดหวานจะเปิดช่อง YouTube หลายช่องแต่ว่าไม่มีข่าวซ้ำกันเลยนะเพื่อนๆข่าวจะเป็นข่าวใหม่ทั้งหมด แล้วก็ละครเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ก็ลงไว้ทุกช่องเดียวเช่นเดียวกัน แต่ว่าก็เป็นคอนเทนต์ที่แตกต่างกันนะคะ ก็ฝากไว้ด้วย ที่เปิดเยอะเนี่ยเพราะว่ามันมีแต่ละครั้งแต่ละตอนมันจะมีช่องโดนปิดไง มันก็เลยต้องเปิดขึ้นมาสำรองไว้หนึ่งช่อง แต่ทีนี้พอดีเนาะเจรจาแล้วก็ทำโน่นนี่แบบเออแก้ไขอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยไม่โดนปิดก็เลยช่องก็เลยรอดมาก็เลยเหลือเยอะนิดนึง แต่ว่าก็ไม่เปิดเพิ่มแล้วเพื่อนๆเท่านี้ละค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ